ความหวังอยู่ที่กรและโชกุนแล้วจะทำได้สำเร็จหรือไม่ และโฉมหน้าของนักร้อง SingOrSync ในรอบแจ็คพอตคือใครกันบ้างไปพบกันเลยครับ โอ้โห
เหมือนมาก
นี่พี่หันกลับมางงเลยอะ
เหมือนเลยครับ
ตกใจเลย ไหนทรงไหนคนไหนเบอร์ไหนหมายเลขไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นนักร้องเสียงจริงกันบ้าง
บอกเลยว่าเบอร์3 ตัวจริงหรือเปล่าครับ
เบอร์ 3 ตัวจริงครับ
เอาเบอร์3นี่ตัวจริงหรือเปล่า
ดูจากรอยยิ้ม
อ๋อรอยยิ้ม
ที่เบอร์3ใช่เลยครับ
และอีกหมายเลขหนึ่งใครดี
เบอร์1ครับเขาจับหมวกให้เรา
เขาส่งสัญญาณให้
อ๋
ส่งสัญญาณ
ครับ
อวันนี้จับหัวด้วยหมายเลขหนึ่ง
เป๊กว่าทั้ง 5 ท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้นะเป๊กว่าเป็นนักร้องที่ร้องเสียงพี่ติ๊กได้ทั้งหมดเลยให้พี่เดานะ จริง ๆ แล้วเนี่ยในส่วนตัวนะ ชอบความเป็นเบอร์2มากอ่ะเขาจะมีความขายอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมฮะท่ายืนเขาหรืออะไรก็ตามเห็นไหมฮะเขาพร้อมจะ present มาก
ใช่
ดูขยันและหิวโหยงานมากๆเลย เขาหวังว่าออกจากรายการไปตรงเนี้ยเทป on air เขาจะต้องมีคนที่แบบว่าโทรมา
ต้องได้งานต่อแน่นอน
cancel เขาแน่ๆเลย
Confirm
นะเบอร์2นี่มีความน่าสนใจ และอีกเบอร์หนึ่งที่น่าสนใจเลยเป็นว่าเบอร์3เนี่ยน่าสนใจนะคะ เหมือนเขายืนแล้วตัวเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละแอบยืนหลับอยู่นะคะ เบอร์2 3 5มีความเป็นไปได้
ทั้ง5เบอร์ตัวนี้นะฮะก็คือมาแล้วเราก็รู้แล้วว่านี่คือศิลปินที่ทำของหาย
คืออะไรฮะ
นะทำไมอ่ะอ้าวไม่เคยฟังเพลงเขาเหรอฮะ
เพลงอะไรฮะเนี่ย
หาหา หาหา หาของหายต้องหาตลอดเวลา
คุณก็น่าหายแล้วฮะกระเป๋าเยอะขนาดนี้
แหม กำลังนั่งคิดในใจเลยนะผ่านมา2คนแล้วจะเหลือมุกนี้ให้กูเล่นไหม เก่งเลยอ่ะ
และก็ไม่มีใครเล่น
เก่งรอเลยขอบคุณที่ไม่ได้เล่น
ยินดีค่ะไม่ต้องขอบคุณหรอกไม่ได้ไปนี่บุญคุณอะไรคิดไม่ออก
ทำไม เบอร์4ตัดทิ้งไปเลยฮะวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลง
อยู่ดีๆคุณจะไปตัดของเขาทิ้ง
ทำไมฮะ
ใจเย็นฮะ
หมายถึงรายการเราตัดออกไปได้เลย
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงฮะ
ทำไมคะ
มาทำอะไร
วันนี้เขามาตั้งศาลพระภูมิฮะ
โหท่านพราหมณ์
ฮะ
พอดีเลยติดต่อให้หน่อยกำลังจะขึ้นบ้านใหม่
เปิดไปหัวโลนเลย
ครับ
นะฮะน่าสนใจที่สุดเลยไม่ต่างจากพี่เป๊กเลยเบอร์2น่าสนใจมาก present มากลองเต้นอีกทีได้ไหมฮะ
นี่ ขอดูได้ไหมฮะ
นี่ควงไมค์ควงไมค์ได้ไหมฮะควงไมค์บอกเลยเขาทำได้หมดนี่
เฮ้ย
พี่กระโดดลงมากระโดดลงมาเลย
เดี๋ยวพิการ เดี๋ยวพิการ
ป้ายอเห็นป้ายอเห็นแบบ
โทษนะคนไม่ใช่ Angry Bird จะให้โดดลงมา
ถ้าลักษณะนี้ represent ขนาดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ฮะต้องเขาแน่นอนครับเลือกเบอร์2กับ 3มีความเป็นไปได้
มีความเป็นไปได้
ฟังความเห็นจากกูรูกันแล้วอยู่ที่กรกับโชกุนแล้วนะครับว่าจะสามารถตอบถูกทั้งสองคนได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเปิดหูเปิดตาและเรามาเป็นนักจับเสียงร้องไปด้วยกันใน SingOrSync นักร้องเสียงจริงรอบแจ็คพอตครับ